สวัสดีครับทุกคนครับฮารุนครับฮารูนพร o พ e r t y นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันนี้กำลังเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินบึงกุ่ม สำนักงานที่ดินลาดกระบังนะครับ เพื่อที่ เอาเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ที่จะโอนอาทิตย์หน้านะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับเสร็จ จากสำนักงานที่ดินบึงกุ่ม ตอนนี้กำลังเดินทางต่อไปที่สำนักงานที่ดินลาดกระบังนะครับ น่าจะโอนได้วันอังคารหน้านี่นะครับ หลังจากที่ทำงานหนักไป สักพักใหญ่ๆนะครับ มันก็ จะมี การโอนนะครับ มีการโอน ก็เดือนนี้ก็ ปิดไปแล้ว2เคสนะครับ เคสที่จะโอนอาทิตย์หน้านี่ก็ประมาณ24ล้าน แล้วก็เคสที่จะวางมัดจำอาทิตย์ถัดไปก็32,500,000 บาท นะครับ ก็เป็น ผลงานจากการทำงานหนักนะครับ ก็ ใครที่ ทำเป็นอาชีพในสถานการณ์แบบนี้ ก็สามารถทำได้ ก็สำเร็จได้ นะครับแต่ต้องทำงาน ให้เป็นอาชีพจริงๆนะครับ ทุ่มเทกับงาน อาชีพในหน้าซื้อขายที่ดินนะครับเป็นอาชีพที่ ผมว่าไม่มีผลกระทบกับ สภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ ก็ยังมีคนที่มีสตังค์ที่จะช้อนซื้อของถูกๆนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่มีสตังค์ ก็สามารถที่จะ ซื้อ ในเวลานี้ได้ในราคาที่ถูก แล้วพอเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาปุ๊บเขาขายได้ในราคาที่สูงขึ้นทำให้เขามีกำไร มหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเงินเย็นๆผมแนะนำเลยนะครับ ให้ เอาเงินนะฮะที่ฝากแบงก์ดอกเบี้ยแบบ 1% ต่อปีเนี่ยหรือว่า 0.5% ต่อปีเนี่ยเอามาซื้อที่ดินดีกว่า นะครับแต่ว่าจะต้องศึกษาให้มีความรู้เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน สักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีความรู้ อะไรมาก ก็เอา ในหน้า นะครับที่เราไว้ใจ ที่เขาเป็นมืออาชีพ ให้มาเป็นที่ปรึกษาให้เรา นะให้เขาหาให้เขาเช็คว่าที่ดินแปลงนี้ซื้อแล้วจะทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่ปี ถึงจะทำกำไรได้นะครับ ก็สามารถที่จะ มาลงทุนในด้านการซื้อขายที่ดินได้นะครับ ปัจจุบันนี้ผมเองก็ ให้คำปรึกษา กับ นายทุนนักธุรกิจนะครับ ตอนนี้ทำกำไรให้กับเขาในประมาณสัก 500-600 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้มีที่ที่กำลังขายให้กับครอบครัวนี้ก็ประมาณสัก 2,000 กว่าล้าน ที่กำลังขายให้ ไอ้นักลงทุนของครอบครัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้น คือถ้าเราจะทำในหน้าเป็นอาชีพเนี่ย ก็จะต้องศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างมันแพงหมดเลยน้ำมัน44 45 บาท นะครับ ก็ต้องปรับนะครับ ปรับมาใช้แก๊สก็ได้ครับ หรือจะซื้อรถไฟฟ้าก็ได้ นะครับเพราะตอนนี้มันต้องปรับแล้วฮะ คือสถานการณ์แบบนี้เราไม่ปรับนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเองทำอาชีพในหน้าซื้อขายที่ดินเนี่ย ก็จะต้องปรับทำงานให้หนักขึ้น เราจะต้องปรับทำงานให้หนักขึ้นให้ ละเอียดมากขึ้นเพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้ไม่พลาด แล้ว ให้ได้ตังค์ด้วย ในชั่วโมงแบบนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงที่ทำงานที่ดิน ลาดกระบังแล้วนะครับ จะได้เอาเอกสาร ของผู้ซื้อนี้ให้เจ้าหน้าที่เช็คก่อนว่า ถูกต้องไหม วันที่มาโอนเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับเพราะว่า ผู้ซื้อเจ้านี้จะเป็นบริษัทเป็นนิติบุคคล เพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบเอกสารให้ ชัดเจนนิดนึงนะครับเพราะว่านิติบุคคลนี้ถ้า เอกสารพลาดผิดใช้ไม่ได้นี่คือโอนไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องให้เจ้าหน้าที่ ตรวจเช็คก่อน ให้ชัวร์ก่อนแล้วก็ค่อยนัดวันโอน ก็คาดว่าน่าจะโอนได้ประมาณวันอังคารนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังเข้าสำนักงานที่ดิน ลาดกระบังแล้วนะฮะนี่ฮะ เข้ามาในสำนักงานที่ดินแล้วนะครับ โอเคทุกคน ใครที่สนใจเกี่ยวกับนายหน้าซื้อขายที่ดินนะครับติดต่อผมได้นะครับ เราจะมี การสอน ที่ออฟฟิศทุกๆวัน อาทิตย์ ที่ บางกะปิตรงข้าม เดอะมอลล์บางกะปิลาดพร้าว 115 ครับสนใจ เกี่ยวกับอาชีพนี้ก็ติดต่อ นะครับ ติดต่อ 0818086819 ลองมาฟังดูได้นะครับ นะผมจะเป็นคน บรรยายก็อธิบายจากประสบการณ์ที่เราทำมา10 กว่าปี 20 ปีนะครับอยู่ในอาชีพนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ